กำน้ำได้สิหน่อย
สบายดีรอบค่ำพี่น้องจ้าหักออกมาแต่ป่าพี่น้องเอ้ยค่ำมือตื่นตาพักกันออกมาแต่ป่า อันนี้ของแม่นางนะจ๊ะแต่ว่ากำให้บ่ดำแล้ว
กำให้น้ำได้สิหน่อย
กำหนึ่งสองกำพี่น้อง สิมานับเบิ่งว่าได้จักโตเนาะ
เออซองบางของคนบริลายกำให้คนในสิหน่อย
2 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
ไม่
21
ไม่
22 23 24 25
ไม่เออ ถูก
26 27 28 29
ต้อง
เฮ้ย
30 32
นุ่นมา
34 36
งูที่แมว มาไหม
37 38 39
เลย
40 41
เอาไปเปิ้ลหาคน
ไม่
42 43 44
ไม่แล้วปลูกอยู่ในข้างกระตุกน้ำนะ
แม่ไม่ใช่
45 46
ฮะ
47
ไม่ใช่
เห็นเลยอยู่ในข้างกระติกน้ำนะสองอัน
48
ไม่ได้
49 50 51 52 53 54 55 56 57
ดูก่อน ดูก่อน เฮ้ยเนี่ย
ไปก็ยังขวาไปนี่เลย
58 59 60 61
พอละ
ตัวมาก่อน
62 63 64 65 66
ผม บุกบอก แห้งตัว
68 69
นะ
70 73 75
นี่
78 80 81โตพี่น้อง81จ้าประมาณได้ประมาณ100นี่บ่จ้าเพราะว่ากำให้คุณน้ำกับบะเอื้อเนาะของเพิ่นได้สิน้อย พี่น้องเอ้ยก็ประมาณได้100นี่แหละของแม่นางนะจ๊ะ แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน โอ๊ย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  นี่จ้าบ่หลวงบ่หลายดอกจ้าแต่ก็พออยู่พอกินเนาะ
โอเคได้จำทุกก้อย
จับก้อย
ก้อย
ค่อยไม่เคยกินยักษ์เจอบ้าง
มาจ้า มาจากลูกชาย คำมืดเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มือเฮือนอยู่จ้า ปิดแต่ปีกนี่ได้ ไข่เลยได้พี่น้อง แมงจีนูนไข่แล้วจ้า
ลงไปไกลกัน เรื่อง
จ้า
อยู่คนเลิกออก
เฮิงนั่นละจ้า
กับไก่นั่น
พอลงไปต้มไก่จะได้รู้ จะอยู่เฮิงเลยเด้อ
ไปแล้วก็เฮ็ดมันแล้วอามันแล้วน้ำนั่น ขึ้นมาพะจะลงอาบน้ำไปแล้ว
ไปเอามาต้มรูดไก่มันจะบ่ได้ยาก สองเถ่าละเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อหาเกลือเป็ดเกลือไก่ ทำเมื่อแล้วจ้าอันนี้ไม่มีครอบครัวแล้วเราก็อยู่แล้วจะที่นี่คนโสดเนาะ แล้วก็อยู่ไป คุณละพี่น้องเอ้ย ผากทองไว้ที่บ้านของแม่นางวันนี้ แล้วก็จะกลับเนาะ มืดลงมืดลงพี่น้องเอ้ย หอดยามหน้าแล้วโอ้ย เป็นขี้คานเด้พี่น้อง คานดำหน้าเด้ ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้ ย่าเฮ็ดนานี่ ซื้อข้าวกิน
บ่ได้ยาดอกกันบ่ใครนะ
<laughs> บ่ขายหน้าบ่
บอกจากใครนะ ใครหน้าแล้วมาซื้อกิน เบิดเงินใครหน้าแล้วก็ไป
<laughs> หาแนวใหม่บ่
ตั้งจังหวัดเลยบัดนี้
หาแนวใส่เด้อพี่น้องเด้อ หาแนวกินก่อน
เมาแล้วก็ขับรถตกเป็นตาตั้ง หลาย
เปียกขยะมัน คุยน่ะหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาหาเลาะหาเห็ด
ข้านี่ไปหาเฮ็ดกันหาอะไรแนวกันหาเป็นแมงกะนูนน่ะได้หลายทำเสียวโลด
เลาะหาเห็ดจ้า ของฉัน แต่ว่าเห็ดน่ะก็ยังบ่ทันได้ออกดอกพี่น้องเห็ดปวกนะทางอื่นน่ะเขาออกแล้ว แต่ทางเฮาน่ะยังบ่ออกจ้าเห็นแต่เห็ดขาวนี่แหละแต่พอเก็บแน่ เบิ่งอยู่ที่ช่องบ่าวเอื้อได้จ้าทุกคนเนาะเพราะว่าเก็บเห็ดขาวบาไปได้ถ่ายเนาะ โทรศัพท์ก็จะแม่นบ่อำนวยความสะดวกพี่น้องเอ้ยฮ้อน โทรศัพท์ก็ได้ กินแมงขนุนไข่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงจ้า หาอยู่หากินเนาะ โทรศัพท์ เมื่อค่ำอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็คือแม่นางกำลังอุ่นข้าวจ้ะ อุ่นข้าวเย็นกินจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มันจะสบายพี่น้อง อุ่นข้าวกิน แต่แล้ว บ่ได้ยากจ้ะ 81ตัว
เอ็ดป่ะเอ็ดป่ะ เพื่อวันนี้ อีเจ้า โอ้โหนะ ยำเนาะ
มาพี่น้อง จังหน่อยจะมาเบิ่งนะจ๊ะ ขัวก่อน
ลูกหญ้าของมันมาแล้ว ลูกหญ้าที่บ้านต้องมองไง
จ้ะพี่น้อง เก็บผักจ้าหอมลาบพี่น้อง ผักก็มีนะจ๊ะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หานะจ๊ะ ปลูกเอง กับมือของแม่นางจ้ะ มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย จะไปใส่กอยแมงคีนูน แต่เราจะทำเมนูกอยนะจ๊ะ เก็บไปไว้พี่น้อง เตรียมพร้อมไว้ มันจะบ่ยาก หลายเทื่อหลายอย่าง เตรียมไว้แล้วก็ใส่ก็กินแล้วก็ค่อยกลับนะจ๊ะ วันนี้ จะฝากท้องไว้ที่นี่ พรุ่งนี้จะไปกินแกงหน่อไม้ที่บ้านไอ้แขกพี่น้อง จึงหุบหอบกันไปพุ่นจับไปสู่คนกิน เพราะว่าเฮาได้เฮ็ด
ไปบอกนี่จะมา
เครื่องกระต่า มือมันมือนี้ครับไป
ไปบอก
หาเฮ็ดเครื่องกระต่าพี่น้อง เครื่องกระต่าจ้า ไปสู่ไอ้แขกกินพี่น้องเอ้ย จักสิใส่อัน จักสิแกงทอมันหรือสิแกงใส่หน่อไม้ก็จังรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะจ๊ะเรามีนัดกันเนาะ โอ้ หน้าก็สิเป็นเหลื่อมๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าออกมาแต่ป่าเนาะ มันก็สิบ่งามคือตอนเช้า โอ้ ตอนนี้ก็คือนะจ๊ะ ว่าแม่นั่นปลาแดกของพระบิดาจะดองบูดเน่ามาเหลือเกินเนาะ เก็บจุ่มเดียวนี่ก็พอกินแล้วพี่น้อง ผักหอมเพิ่นก็ได้ งามแต่เก่านะเป็นอัน ยามฝนแล้วถ้าฝนถืกแล้วบ่ค่อยงาม แต่ว่าห้องน้ำผัดงามพี่น้อง ปลูกผักมันก็บ่ได้ได้ เฮาบ่อาจปลูกนะพี่น้องเอ้ย มือบ่เย็นคือหมู่ มือร้อน ปลูกผักแล้วไม่สวย เก็บพี่น้อง มีฮอดผักบัวนะจ๊ะ ผักบัวก็มี หอมลาบก็มี ครบจบอยู่ที่สวนนะจ๊ะ ผักชีก็มีนะจ๊ะ มาพี่น้องพอ เก็บผักบัวจ้า นี่ก็คือผักบัวของนางนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ เมียงใหม่ก็อยากมาตอมเนาะ ก็พอได้กินได้อยู่น้ำนางอยู่พี่น้องเอ้ย พูน ผักอีตู ผักนางตู หมักคง หมักเขือ หมักพริก หมักแตง อะไรยังไงก็มีจ้า เนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้าขัวน้ำเครื่องหม้อจ้า ฉันเอาแบบสุกๆครับพี่น้องบ่ได้มักกันขัวข้าวเดียวระยะเด้อ อันนี้แบบแห้งๆแหมๆพี่น้อง เอาสุกๆจ้า แต่ก็ไม่หม้อเลยอยากได้ไม่หม้ออยู่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าไผ่เป็นแห้ง สุกแล้วพี่น้องเอ้ย จ้ะ เรียบร้อยจ้ะเอาแบบใหม่ๆเนาะ <laughs> เห็นไหมพี่น้อง สภาพเด้อจ้ะ น้ำเครื่องหม้อพี่น้องพี่น้ำฮอตพี่ขัว ต้องสุกเท่านั้นเราถึงจะกินนะ กินดิบคือข้าวบ่ได้พี่น้อง เป็นแต่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย แมงจีนูนแม่ไข่จ้ะไม่หม้อแล้วนี่เริ่มไม่หม้อแล้ว เนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้าสุดก้อยสู่ บรรดาลูกเต้าเราก่อกินนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ครั้งแรกนะจ๊ะ
โอ้ย
ก้อยสะบักม่วงพี่น้องโอ้ยสมก็ได้ แซ่บๆแซ่บเลยเผ็ด เชฟกระทะทองแดงจ้าบ่แม่นเชฟมืออาชีพเด้อพี่น้อง มะม่วงกับจักสมจักหวาน มันจะเพิ่มนี่แหละ
คนเฒ่าก็บ่อยู่กินน้ำ
สองเฒ่ากับมือก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยู่
เมื่อจอบเฮือนใหม่
มาจอบเฮือนใหม่จ้าจักสิเอาอิหยังมาปลูกอีกแหละ คือว่ากกล้วยก็คือว่าปลูกแล้วบ่แม่นบ่
ปลูกแล้วมันสิปลูกอีหยังอีกแล้ว มันก็ยังอยากปลูก ยังก็อยากปลูกยังก็อยากขาย
สม ส้มสีส้ม
แม่ก็มีกินไม่ลงนะ มีพอบ่ห้องบงนะ เอาลงไปเลย
มันสิสมให้อยู่ว่าซั่นนี่เนาะ
มันก็สมแต่ว่ามันยังสมขูดไปให้ได้มาสม
เบิ่งซีมมาสักก่อนจังสิใส่
เป็นน้ำที่ดีจ้ะ
จังนั้น คนใส่คนใส่สมมันลีลอนะพี่น้อง มาจ้ามาเบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะเป็นหนึ่งฉันจะปรุงแล้วนะจ๊ะใครบ่เคยกินกันมาเด้อ
ใส่อย่างใหม่นี่ได้นายที่แบบอย่างใหม่ก็
มาจ้า พี่น้อง ครั้งแรกที่ก้อยแมงขนูนนะจ๊ะ จักแซ่บบ่แซ่บแหละพี่น้องเอ้ย ปลาร้าลงไป สิน้อยหนึ่งก่อน นะ จะนำมันจะเค็มเกินไปนะพี่น้อง จะว่าสิเค็มบ่จักบ่
เข้มบ่
ผงชูรสจ้ะ ใส่สิน้อยหนึ่ง พอเป็นพิธี ข้าวคั่วจ้า คั่วสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง คั่วใหม่กับมือ พักกับคั่วแล้ว มาพริก ลงไป ใส่ก่อนสิน้อยพี่น้อง เหยาะใส่ก่อน จุดาภาวะเผ็ดหลายก็กินบ่ได้ สิลงก็ลงเด้อ น้อยโพด เป็นพริกผงแล้ว โอ้ย แมงไหม้ก็สิลงถ้วยก่อนเลยพี่น้อง จ้า เยอะๆจ้าพี่น้อง เป็นตะกินอยู่บ่พี่น้อง หรือว่าเป็นตะถอกทิ่ม หรือแนวใด พูดมาสิ พูดได้ไหมพี่จี้ เข้าเนื้อเข้าหนังไปเด้อพี่น้องเด้อ ผักหอมลงไปนะจ๊ะ หอมบัว
ได้เหมือนไม่ได้เนาะ ตักได้เนาะ
ไม่ลาย
ฝนตกเลยนี่นะจะแตกที่นี่
บัวลงไปจ้า ซอยอย่างนี้เลยจ้า มันสิได้กลิ่นแมงไหม้ในมือคนนี้เลยพี่น้องเอ้ย แมงไหม้ลาย ซอยผักลงไปเยอะๆ ตัดความเลี่ยนออกไปนะ เนี่ย ต่อไปนะจ้า หอมจ้า หอมรับจ้า หอมรับจ้า เด็ดใส่ซะพี่น้อง ใส่เป็นพวงเป็นเหง้าก็คือสิโพดเนาะ เอา นี่จ้า เด็ดลงไป เด็ดลงไป ใส่เยอะๆ จะได้หอมๆ ลงไป เป็นใบเลยจ้า บ่ได้ซอยเด้อพี่น้องเอ้ย มันจะได้คุย มันจะได้ต้วย กับไม้กับมือ เนี่ย สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง ก้อยของไผของมันจ้า ก้อยของข้อยเป็นจั่งซี้ ก้อยของพวกเจ้าเป็นจั่งใดบ่รู้จ้า แต่ของข้อยเป็นจั่งซี้พี่น้อง พอพี่น้อง หอมบัวคือเบิกหลายบ่ หอมบัวสิกันเลยพี่น้องเด้อ ทางนักขวในมะขามจ้า กินได้ทุกวี่ทุกวัน ไม่เบื่อนะจ๊ะ เนี่ย พอจ้า คลุกคลิกให้เข้ากันอย่าไป ทรงคืออยู่บ่พี่น้อง ทรงคือไปตะกินอยู่บ่ ยังจึงได้ พูดมาสิ เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องจ้า เนาะ ซีมันก็เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตใส่มือนิ้วนางตั้งหากนะจ๊ะ ล้างเลยเด้อ พอปลาแดกพี่น้อง ไม่พอปลาร้า ไม่พอมะม่วง อีกได้ ไม่อยากสม พูดใส่เลยพี่น้อง พูดใส่เลยจ้า ส้มๆ มะม่วงเพิ่นก็บ่อยากสมปานใด มันอยากเพิ่มนะ พอ เสร็จสิ้นภารกิจ ก้อยแมงขนุน สูตรอเจ้าจ้ะตัวนี้บ่แม่นสูตรพระบิดานะจ๊ะ สูตรอเจ้าตัวนี้นะ ตำรับจากชาววังเนาะ มาพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้จ้า จ้า มาจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อกิน ก้อยแมงจีนูนจากกับใบมะกอกพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือหมกหน่อไม้ของพี่สาวลงมาให้นะจ๊ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อนะจ๊ะ มาเด้อจ้า มาพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำกันจ้าพี่น้อง
วางก่อน
นี่ครับ แซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกินก่อนนะจ๊ะ
ไม่ขนุนตัวนี้คือขี้เงินแต่
ขนุนใหญ่บ่
ของเราขี้เงินครึ่งโล ทำกินกด
เหมือนอันนี้ได้
ไม่ใช่มันกินขี้ขนาดนั้น
ครับ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่จ้า ถ้ามันก้นตั้งใจก้นอันนี้ร้อนก็ที่ได้ลายอยู่
จ้าสวัสดีจ้าแรงด้วยจ้ากับก้อยแมงจีนูนจ้า
อันนี้ก็เบอร์กระเบ เฮ็ดกับพ่อเฮ็ดอยากได้ ขนุนก็อยากได้ ก็เลยเลาะเอาเบิดทอง
มันก็ย้ายเงี้ยบ่ มันแบบว่า ว่าไปใส่ที่
ไม่ได้ใส่ได้
ที่รอใช่แล้ว มีมันไม่ทำที่มันก็นึ่งไม่มีตรงเม็ดเด้อ
นะพี่น้องก็จะได้กินข้าวแล้วนี่ก็จะได้อ้วยเนาะ
ใช้ขี้ควายจริง
อันนั้นมันอยู่ในขี้ควาย มันจีแมงอันจุจีนะ เอากระโปรงมาปิ้งเนาะ กระโปรงมาปิ้ง แซ่บหลาย
กู
ที่หนึ่งห้าหกคนกิน
จีมันคือจีไก่
ไปกินนะ
กินไหม
ไม่ใช่
กินไปนิดหน่อย แล้วก็ย่าเลย
นี่ผักกับปีนกินแซ่บพี่น้อง
มันชาบ่เคยอัน
ถ้าลองน้องของเงินสะฮะ
เคยกินแต่กับโก้ มันชาบ่เคย ไปพี่น้อง จะได้อ้วนแล้วแหละกินจากหน้ากันจะได้มื้อพี่น้อง ที่เขาเก็บภาพบรรยากาศก้อยแมงจีนูนไว้คำนี้ก็แล้วกันพี่น้องติดตามคลิปหน้าที่เฮือนไอ้แขกมื้ออื่นก็แล้วกันพี่น้องสบายดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
มาแล้วมาแล้ว